ผมไม่รู้ว่าเธอเคยรักผมบ้างไหม แต่ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ผมไม่เคยหยุดรักเธอเลยแม้แต่วันเดียว ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่หมีขอรักนักเขียนนิยาย คุณจะได้พบเจอเรื่องราวความรักที่หลากหลาย และคุณจะได้รู้ว่าคำว่ารัก งดงามมากแค่ไหน ไปฟังกันเลย เล่านิยายเรื่อง รอรักเธอตลอดไป มุมมองของพี ผมไม่เคยชอบการกลับไปที่โรงเรียนเก่า ไม่ใช่เพราะเกลียดความทรงจำหรือมีปมอะไรในวัยเรียนหรอกนะ แต่เพราะทุกครั้งที่เหยียบเท้าลงบนพื้นคอนกรีตหน้าอาคารเรียนเก่า มันเหมือนหัวใจจะสั่นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เหมือนเสียงฝีเท้าก้องกังวานในความเงียบ มันจะสะท้อนกลับมาพร้อมกับภาพจำบางอย่างที่ผมไม่เคยลืม และคงไม่มีวันลืมลง ปีนี้พิเศษกว่าทุกปี เพราะเป็นงานคืนสู่เหย้าครบรอบ ยี่สิบ ปีนับจากจบมัธยม รุ่นพี่รุ่นน้องที่หายหน้าไปนานก็กลับมากันครบ ราวกับนัดหมายลับๆกันไว้ แล้วในรายชื่อผู้ตอบรับ ผมเห็นชื่อของเธอ คนที่ผมเฝ้ารอคำตอบของเธอมานานแสนนาน ใจมันเต้นผิดจังหวะตั้งแต่เห็นชื่อเธอในกลุ่มไลน์ ผมนั่งจ้องชื่อเล่นธรรมดาธรรมดาที่ใส่อีโมจิรูปหัวใจเล็กๆ ไว้ท้ายชื่ออย่างประหลาดใจ เธอไม่ใช่คนหวือหวาในยุคนั้น ไม่ใช่สาวฮอตประจำรุ่น ไม่ใช่ใครที่คนทั้งโรงเรียนพูดถึง แต่สำหรับผม เธอคือทุกอย่างในความทรงจำ และในวันที่ผมเกือบลืมไปแล้วว่าเคยรักใครได้มากแค่ไหน แค่ชื่อของเธอก็ทำให้ทุกอย่างย้อนกลับมาเหมือนคลื่นซัดโถมใส่หาดเดิมที่ผมเคยยืนรอ ผมยังจำได้แม่น เธอมักจะนั่งตรงริมหน้าต่าง แถวที่สองจากหลังสุด แสงแดดอ่อนๆ มักจะลอดผ่านกระจกกระทบผมเธอ จนผมแอบคิดว่ามันส่องให้เธอคนเดียว ผมจำได้ว่าเธอชอบดื่มนมกล่องรสน้ำผึ้งมะนาวที่ไม่ค่อยมีใครซื้อกันตอนนั้น เวลาหัวเราะ เธอจะเอามือปิดปากเบาๆ เหมือนกลัวเสียงตัวเองจะดังเกินไป ทั้งหมดนั้นมันไม่ใช่อะไรที่สะดุดตา แต่มันสะกิดใจ เธอไม่เคยรู้หรอกว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งนั่งมองเธออยู่เสมอ ไม่เคยรู้ว่าทุกครั้งที่ผมอาสาเอางานไปส่งครู จริงๆ แล้วผมแค่หาโอกาสเดินผ่านโต๊ะเธอ ไม่เคยรู้ว่าเวลามีงานกลุ่ม ผมภาวนาให้ได้อยู่กลุ่มเดียวกัน
ผมเคยเขียนจดหมายถึงเธอครั้งหนึ่งด้วยนะ สมัยนั้นยังไม่มีไลน์ไม่มีโซเชียลอะไรทั้งนั้น ผมเขียนใส่กระดาษโน้ต แปะไว้ในล็อกเกอร์ของเธอ ใช้ลายมือที่ตั้งใจเขียนที่สุดในชีวิต แต่มันก็เป็นเพียงข้อความสั้นๆ เราแอบชอบเธอมานานแล้วนะ แล้วเธอก็ไม่เคยตอบอะไรเลย ไม่รู้ว่าเธอได้อ่านมันไหม ไม่รู้ว่าเธอทิ้งมันไปตั้งแต่ยังไม่เปิด หรือแค่อยากให้มันเงียบไปแบบนั้น ผมก็เลยไม่ได้เร่งเรียบอะไรจากเธอเลย และปล่อยให้วันเวลาทำหน้าที่ของมัน จนเราจบม หก ด้วยกัน โดยไม่เคยพูดคุยกันแม้แต่ครั้งเดียว แต่แปลกดี เพราะถึงเราจะไม่เคยได้พูดกันเลย ผมกลับจำทุกอย่างเกี่ยวกับเธอได้มากกว่าคนที่เคยคุยด้วยซะอีก จำได้ว่าเธอชอบอยู่เงียบๆ เวลาคนอื่นเล่นกันโวยวาย เธอมักจะนั่งเขียนไดอารี่ใต้ต้นไม้หลังโรงอาหาร จำได้ว่าเธอชอบอ่านการ์ตูนผู้ชาย มากกว่านิตยสารผู้หญิง จำได้ว่าเธอร้องไห้วันแข่งกีฬาสี เพราะห้องเราแพ้รอบชิง แต่เธอกลับหัวเราะในอีกห้านาทีหลังจากนั้น ตอนเพื่อนล้อว่า เธอน้ำตาตื้น จำได้ว่าเธอเคยผูกเชือกรองเท้าผิดข้าง แล้วเดินเป๋ทั้งวันโดยไม่รู้ตัว เรื่องแบบนั้นน่ะ คนธรรมดาคงลืมไปหมดละ แต่ไม่ใช่ผม ผมไม่เคยลืม และในวันที่ผมคิดว่า ทุกอย่างมันผ่านไปนานเกินกว่าจะย้อนกลับมา ชื่อของเธอในไลน์กลุ่มก็โผล่ขึ้นมา พร้อมประโยคง่ายๆ ที่ทำให้ผมมือสั่น ไว้เจอกันที่โรงเรียนนะทุกคน
แค่ยิ้มเล็กๆในท้ายประโยค แค่ชื่อของเธอที่ผมไม่ได้เห็นมาสิบกว่าปี หัวใจก็เต้นแรงเหมือนตอนอยู่ม ห้าไม่มีผิด ผมใช้เวลาทั้งคืนเลือกเสื้อผ้าที่จะใส่ แม้จะรู้ว่างานมันเป็นแค่บรรยากาศชิลๆไม่มีใครจริงจังอะไร แต่ก็อดไม่ได้ที่อยากดูดีที่สุด ในวันที่เธอจะเห็นผมอีกครั้ง มึงจะไปจีบใครหรือเปล่าวะ เสียงของไอ้บอย เพื่อนสนิทที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ประถม เอ่ยถามตอนมันเห็นผมลองเสื้อหน้ากระจก แค่อยากไปให้ดูดีนิดนึง ผมตอบพลางหลบตา ยายพลอยใช่ไหม ผมหยุดนิ่งเล็กน้อย ก่อนพยักหน้าเบาๆ ไอ้บอยถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วยิ้มบางๆ แบบที่มันมักทำเวลาเข้าใจอะไรบางอย่างโดยไม่ต้องอธิบาย มึงรอเธอมานานขนาดนี้เลยเหรอวะ ยี่สิบปี นานเกินไปแล้วมั้ง คงอย่างนั้น แต่มึงรู้อะไรไหม กูไม่เคยเสียใจที่ได้รักเธอเลยนะเว้ย คำตอบของผมสั้นแต่หนักแน่น เสียงดนตรีเบาๆ คลออยู่ในบรรยากาศของโรงยิมเก่า ที่ถูกตกแต่งใหม่ด้วยไฟกระพริบหลากสี เสียงหัวเราะดังขึ้นเป็นระยะระยะจากกลุ่มเพื่อนเก่า เสียงทักทาย เสียงเซลฟี่ เสียงเล่าเรื่องลูก เรื่องงาน เรื่องสามีภรรยา มันเหมือนการย้อนไปในวัยเด็กในร่างของผู้ใหญ่เต็มตัว แต่ผมไม่ได้สนใจอะไรพวกนั้นเลย ดวงตาผมสอดส่องหาเพียงคนเดียวเท่านั้น และเธอก็ยืนอยู่ตรงนั้น
ริมสนามบาสเก่า จุดเดิมที่พวกเราชอบนั่งรอก่อนเข้าแถวตอนเช้า เธอยังดูเหมือนเดิมอย่างไม่น่าเชื่อ ผมยาวตรงแตะบ่า ดวงตาเรียวที่มักหลุบลงเวลาเขินอาย รอยยิ้มที่ทำให้โลกของผมสดใสขึ้นมา เธอสวยขึ้นนะ แต่ก็ยังเป็นเธอคนนั้นที่ผมจำได้ไม่เคยลืม ใจผมเต้นแรงขึ้นทุกก้าวที่เดินเข้าไปหา ราวกับย้อนกลับไปเป็นเด็กมัธยมที่ไม่กล้าพูดกับเธออีกครั้ง สวัสดีพลอย เธอหันมาช้าๆ ดวงตาคู่นั้นสบกับผมโดยตรง และหัวใจผมเหมือนจะหยุดเต้น พี่เหรอ ผมพยักหน้า เราไม่คิดเลยนะ ว่าจะได้เจอกันอีก เสียงของเธอยังนุ่มเหมือนเคย เราก็ไม่คิดว่าเธอจะมาจริงๆ เธอหัวเราะเบาๆ แล้วก้มมองพื้นชั่วครู่ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มอ่อน เราได้จดหมายนั้นด้วยนะ หัวใจผมสะดุดวูบ เธอรู้ เธอรู้มาตลอด แล้วทำไมไม่พูดอะไรเลยล่ะ ผมถามเสียงเบา มันเหมือนความกล้าทั้งหมดถูกดูดหายไปพร้อมกับคำตอบที่เธอกำลังจะพูด เพราะว่านายไม่เขียนชื่อผู้ส่งยังไงล่ะ คิ้วของเธอกระตุกเบาๆก่อนหันมายิ้มให้ผม มันช่างเป็นรอยยิ้มที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา แต่เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เธอว่าไงนะ ผมไม่ได้เขียนชื่อตัวเองไปงั้นเหรอ ไม่จริงน่ะ เสียงของผมสั่นทะยานอย่างไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้ยิน ซึ่งคนตรงหน้าผมก็เตรียมการมาอย่างรอบคอบราวกับรู้ดีอยู่แล้วว่าผมคงจะไม่เชื่อ กระดาษโน้ตสีส้มอ่อนที่คุ้นตาซะเหลือเกิน ถูกหยิบขึ้นมาจากกระเป๋าสะพาย มันเขียนด้วยลายมือบรรจงสุดชีวิตว่า เราแอบชอบเธอมานานแล้วนะ แค่นั้น ใช่ เพียงแค่นั้น ไร้ชื่อของผมลงในโน้ต ผมอ้าปากค้างตาลอย จนเธอหัวเราะเบาๆอย่างน่ารักออกมา ไม่มีใช่ไหมล่ะ และแบบนี้ฉันจะไปรู้เหรอว่าใครส่งมาให้ เธอแก้มพองอย่างแง่งอน แต่สิ่งที่เธอเล่าก็น่าแปลกอยู่นะ จนผมต้องถามออกไปอย่างไม่เข้าใจ
แล้วทำไมเธอถึงยังเก็บมันไว้ล่ะ แล้วทำไมถึงรู้ว่าเป็นฉันที่ส่งไปล่ะ คำถามมากมายจุกอยู่ในอก การรอคอยยาวนาน ยี่สิบ ปีทำให้มีคำถามนับล้านในหัวใจ และดูเหมือนว่ามันจะเกินกว่าที่ผมจะรับไหว มือตัวเองเริ่มสั่นเทา หัวใจเริ่มสั่นคลอน และดูเหมือนว่าเธอจะสังเกตเห็น เลยพาผมไปนั่งที่ม้านั่ง ตัวเดียวกับที่เธอเคยนั่งอ่านหนังสือเมื่อสมัยก่อน ราวกับผมได้ย้อนเวลากลับไปหาเธออีกครั้ง ใจเย็นก่อนนะ หญิงสาวกุมมือของผมไว้ มันไม่ได้แน่นจนอึดอัด แต่ก็มั่นคงราวกับจะบอกว่า เธออยู่ตรงนี้ ผมค่อยๆหายใจเข้าออกจนกลับมาสงบได้อีกครั้ง เธอยิ้มหวานเมื่อเห็นผมอาการดีขึ้น และเธอได้เริ่มเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เธอได้เจอมา สายลมที่ปลิวไสวในราตรีที่มีแสงสีเสียงของงานเลี้ยงรุ้นล้อมรอบ แต่ในสายตาของผม มีแต่เธอ คนตรงหน้าที่ผมรอคอยมาทั้งชีวิต มุมมองของพลอย ฉันมองตัวเองในกระจก กาลเวลาช่างผ่านไปเร็วจริงๆ เพียงพริบตาเดียวจากเด็กสาวม ห้า ก็กลายเป็นพี่สาวอายุเลขสามเข้าไปแล้ว คงบอกได้ไม่เต็มปากว่าฉันได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า โดยนิสัยเงียบๆ ไม่ค่อยเข้าสังคมเท่าไหร่ ทำให้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิต ถูกใช้ไปกับการนั่งอ่านหนังสือ และมองผู้คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ส่วนเรื่องความรัก แน่นอนว่าเป็นศูนย์ แฟนสักคนไม่เคยมี ฉันคงสวยไม่พอละมั้ง แต่รู้อะไรไหม ฉันเคยถูกสารภาพรักด้วยนะ ไม่ใช่การสารภาพที่ข้างตึกเรียน เหมือนที่นักเรียนสมัยก่อนชอบทำกัน เอาจริงๆ ฉันไม่เคยรู้ว่าเขาเป็นใครด้วยซ้ำ แปลกใจใช่ไหมล่ะ ฉันจะเล่าให้ฟัง วันหนึ่งในยามเย็นที่กำลังกลับบ้านเหมือนปกติ ที่ล็อกเกอร์รองเท้าของฉัน มีกระดาษโน้ตลายมือสวยเขียนไว้ว่า เราชอบเธอมานานแล้วนะ การถูกบอกรักครั้งแรกในชีวิตทำให้ตัวฉันหน้าแดงจนรู้สึกร้อนผ่าว สายตาหันไปมองซ้ายทีขวาที คิดว่าอาจถูกแกล้งก็ได้ แต่ก็ไม่เห็นใคร ฉันพลิกโน้ตอ่านหน้าหลังแต่ก็ไม่เจอชื่อผู้ส่ง ถึงจะรู้สึกดีใจอยู่บ้าง แต่ฉันคงตอบรับการสารภาพนี้ไม่ได้หรอก เพราะคนที่ฉัน
เพราะคนที่ฉันเฝ้ามอง และอยากไปคุยกับเขาสักครั้ง คือผู้ชายคนหนึ่งในห้องพี เขาชื่อพี ฉันยังจำได้เสมอ ว่าเขาใจดีและคอยช่วยเหลือฉันมากแค่ไหน ทุกครั้งที่ฉันมีปัญหา เขาจะเข้ามาช่วยเสมอ ฉันอยากคุยกับเขาสักครั้ง แต่โอกาสไม่เคยเข้ามาหาเลย จนกระทั่ง วันจบการศึกษา ฉันก็ไม่กล้าจะพูดคำว่ารักกับเขาสักครั้ง แต่รู้อะไรไหม โชคชะตาช่างเล่นตลกเสเหลือเกิน ในวันนั้นที่ฉันได้รู้ความจริงทุกอย่าง เมื่อฉันได้เอาสมุดเฟรนชิพจบการศึกษาไปให้ทุกคนเขียน พีได้เดินเข้ามาเขียนให้ก่อนจะเดินจากไป ฉันอ่านข้อความนั้น
ขอให้มีความสุขนะ ข้อความจากคนที่ฉันแอบชอบ ช่างมอบความสุขให้เกินกว่าที่คาดหวังไว้ แต่สิ่งที่สะดุดตาก็คือ ลายมือ มันช่างคุ้นมากเหลือเกิน ฉันรีบหยิบกระดาษโน้ตที่เก็บไว้ขึ้นมาเทียบกันดู มันเหมือนกันทุกอย่าง วันนั้นแหละที่ทำให้ฉันรู้ว่า คนที่ส่งคำสารภาพรักให้ก็คือพี คนที่ฉันแอบชอบมาตลอด แต่กว่าจะรู้ มันก็สายเกินไปแล้ว พีกลับไปแล้ว ไม่มีเบอร์ของเขา ไม่มีช่องทางติดต่อหา พอขอเบอร์จากเพื่อนของเขาแล้วโทรไป เบอร์นั้นก็ปิดการใช้งานไปแล้ว ราวกับว่าเขาพยายามจะลืมทุกอย่าง และไปเริ่มชีวิตใหม่ ตัวฉันในวัยเลขสาม นั่งลงพลางมองกระดาษโน้ตที่มีคำสารภาพรักของเขา เพียงได้อ่านก็นึกถึงเขาขึ้นมา นายจะยังรักฉันอยู่ไหม นายจะยังคิดถึงฉันอยู่หรือเปล่า แล้วนายอยู่ที่ไหนกันแน่ ในตอนนั้นที่เสียงโทรศัพท์ได้ดังขึ้นมา ติ้ง พีเข้ากลุ่มไลน์ของห้องเรียน น้ำตาของฉันไหลอาบแก้มอย่างไม่รู้ตัว ในที่สุดก็จะได้คุยกับเขาอีกครั้ง แต่จะให้ทักไปหาเลย อาจโดนตบหน้าหรือเปล่า ฉันเลยขอให้หัวหน้าห้องจัดงานรวมรุ่นขึ้นมา และนั่นก็ทำให้ฉันได้มาเจอกับเขาอีกครั้งในวันนี้ เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละ ฉันพูดรัวจนลืมหายใจ พีที่ไม่ได้เจอกันมานานมากๆ ยังหล่อและน่ารักเหมือนเดิม และเขาก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหมือนเดิมด้วย คำถามของเขาทำให้ฉันแก้มพองขึ้นมา แล้วเธอยังชอบฉันหรือเปล่า เขาถามอย่างไม่มั่นใจ ฉันอยากจะเขกหัวเขาสักที คนโง่ ถ้าไม่ชอบ แล้วจะเก็บโน้ตนี้ไว้ทำไมล่ะ เขายิ้มดีใจ ก่อนพุ่งเข้ามากอดฉัน อ้อมกอดของเขามันแน่นมาก เหมือนจะไม่ยอมปล่อยให้ฉันได้ไปไหนอีกแล้ว รักนะ เขาบอก แต่ฉัน ฉันรักนายมากกว่าอีกนะ คำสารภาพรักที่ฉันเก็บไว้กับตัวมานานกว่า ยี่สิบ ปี มันช่างยาวนานจะไม่อาจอธิบายเป็นคำพูดได้ แต่เมื่อได้เห็นใบหน้าของเขา เมื่อได้รับอ้อมกอดจากเขา เมื่อได้ยินคำสารภาพรักจากเขา การรอคอย ยี่สิบ ปีนั้น มันช่างคุ้มค่าจริง ๆ
จบแล้ว สนุกไหมครับ ผมตัดสินใจเปลี่ยนธีมปกใหม่หมดเลยนะ หวังว่าจะชอบกันนะ มาคุยกันได้ ถ้าอยากสนับสนุนและไปอ่านผลงานของพี่หมีขอรักที่ยาวขึ้น สามารถอ่านได้ใน Meb และ ReadAWrite แค่ search ชื่อ พี่หมีขอรักก็เจอแล้ว ไว้เจอกันเรื่องหน้าเร็วๆนี้ บาย